โอ้วันนี้มี party นี่นะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอะ party ตอนกลางคืนก็ต้องแต่งหน้าให้เข้มกว่าปกติหน่อยนะคะ วันนี้จะเน้นแต่งดวงตาและส่วนอื่นๆก็จะใช้สีให้ drop ลง เพื่อให้ไม่แย่งซีนกันเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะสายก่อน เราเริ่มที่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องล้างก่อนแล้วก็ต้องแช่คอนแทคเลนส์ทิ้งไว้ก่อนที่จะใส่ จากนั้นเนี่ยเวลาเราจะใส่เนี่ยเราต้องดูว่าเราหยิบคอนแทคเลนส์ขึ้นมาเนี่ย ต้องมีลักษณะเป็นรูปถ้วยแล้วขอบงุ้มเข้า ถ้าขอบบานออกเนี่ยถือว่าผิดนะ เราเริ่มกันที่การเตรียมผิวก่อนนะ มดจะใช้ชิ้น BB ลงให้ทั่วผิวเพื่อปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นแล้วก็ดูเผยผิวมากขึ้น จากนั้นเราจะใช้ฟาวเดชั่นค่ะ ลงให้ทั่วหน้าเลย สุดท้ายแล้วเลือกคอนซีลเลอร์มาเก็บรอยคล้ำใต้ตาและรอยแผลเป็นเล็กๆน้อยๆที่แก้มหรือหน้าผากนะ วันนี้เราใช้แปรงปัดแป้งค่ะ ปัดแป้งให้ทั่วใบหน้าจะทำให้ได้ผิวที่ดูเบาสบายมากขึ้น การเขียนคิ้วมดจะเขียนคิ้วขอบล่างและขอบบนก่อนเพื่อให้ได้เป็นกรอบคิ้วนะ จากนั้นเราจะถมสีคิ้วให้เต็ม แล้วใช้แปรงเบนหัวคิ้วให้ดูอ่อน สุดท้ายใช้มัสคาร่าปัดขนคิ้วให้ได้ทรงค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นจุดเด่นของลุควันนี้เลยนะ คือดวงตา วันนี้เราจะใช้ดวงตาที่เข้มใช่ไหมมดเลยใช้สีเข้มเนี่ยลงเป็นรูปตัว V ช่วงหางตาก่อน แล้วเบนสีให้ชิดขอบตามาที่หัวตาเลย จากนั้นเราใช้สีกลางค่ะ ลงทับทั้งเบ้าตาเลย แล้วเบนสีให้กลืนกัน เราใช้สีอ่อนลงช่วงโหนกคิ้วนะ แล้วเบนสีให้กลืนกันอีกรอบ จะเห็นเลยว่าตอนนี้ดวงตาดูมีมิติละ ช่วงตาล่างเนี้ยมดจะใช้สีมุกทองค่ะ ลงช่วงหัวตา แล้วเบนมาช่วงกลางตาด้วย แล้วเราใช้ glitter ค่ะ แตะตรงช่วงกลางตาบนเลย ใช้ liner เขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดค่ะ จากนั้นเพื่อให้ตาดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ขนตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย เราต้องดัดขนตาให้งอนมากที่สุดนะ แนะนำว่าให้ดัดที่โคนขนตา แล้วเลื่อนมาตรงกลาง จากนั้นดัดตรงปลายค่ะ จะได้ขนตาที่ดูงอนมากที่สุด เราใช้มัสคาร่านะคะ มาปัดโดยการที่ใช้แปรงเนี่ยหวีขนตาให้เป็นช่อก่อน จากนั้นเราปัดซิกแซกเพื่อเพิ่มความหนาและความยาว เราสามารถปัดซ้ำได้ค่ะ ตามความต้องการของเรา การที่จะทำให้ดวงตาดูเฉี่ยวขึ้น มดแนะนำว่าควรติดขนตาปลอมค่ะ โดยที่เราหยิบขนตาปลอมเนี่ยมาตัดหัวและท้ายให้พอดีกับขอบตาของเราก่อน จากนั้นใช้กาวทาลงไปแล้วรอสักครู่ให้กาวเริ่มแห้งนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยหยิบขนตาปลอมมาติดให้ชิดขอบตามากที่สุด เพิ่มความเก๋อีกนิดนึงโดยการวาดรูปดาวตรงช่วงหางตา วันนี้ตาเราสีเข้มแล้ว ส่วนอื่นเราต้อง drop สีลงให้ดูอ่อนค่ะ เลือกแก้มโทนพีชโทนชมพูเบาๆนะคะ ปัดเป็นแนวเฉียงเพื่อให้รูปหน้าเนี่ย ดูเรียวแล้วก็เฉี่ยวขึ้น ส่วนปากแนะนำว่าให้ใช้แปรงนะคะมดแนะนำว่าให้เราปาดเนื้อลิปออกมาก่อน แล้วใช้แปรงเนี่ยขยี้สีลิปให้แตก เมื่อเอามาทาที่ปากเนี่ยจะได้สีที่ดูฉ่ำขึ้น แน่นขึ้นและดูวาวมาก การใช้แปรงเนี่ยจะทำให้กำหนดขอบปากได้ชัดเจน เราใช้สีเข้มเนี่ยลงตรงช่วงกลางปากก่อนค่ะ แล้วใช้สีอ่อนลงช่วงขอบปาก จากนั้นเบนให้กลืนกัน แนะนำว่าถ้าใครอยากให้ปากสีติดทนนะ ใช้กระดาษซับเบาๆค่ะ แล้วทำตามวิธีเดิมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายเป็นทริคเล็กน้อยที่อยากจะฝากไว้ คือให้แตะสี blush on หรือสีอายแชโดว์ก็ได้ค่ะ ที่เป็นสีเดียวกับปากเนี่ย แตะทับลงไปค่ะ มันจะทำให้ปากเราเนี่ยสีติดทนนานมากเลย โอเค ลุคนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราพร้อมไป party กันแล้วค่ะ